Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เอาละค่ะ กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์นะคะ
ครับ
พูดคุยสายสดค่ะที่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่
จ้ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ พี ดี ค่ะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด แล้วอย่าลืมเวลาเกิดนะคะ ข้อความที่ต้องการจะถามส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ
จ้ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันต่อค่ะ จะย้ำคำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศีประจำวันนี้ ให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มต้นกันที่ชาวราศีมังกรค่ะ วันนี้เรื่องงาน ก่อนจะทำอะไรให้ประเมินสถานการณ์รอบด้านให้แน่ใจซะก่อน โดยเฉพาะการทำในสิ่งใหม่ ส่วนเงินทองการลงทุนก็ไม่เหมาะกับการเข้าหุ้น จะมีปัญหาในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ แม้กระทั่งเรื่องของหัวใจก็ตามค่ะ วันนี้ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว ชาวราศีกุมค่ะ วันนี้เรื่องงานสถานการณ์นั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีปัญหากันมานาน ส่วนเงินทองรวมถึงการลงทุนก็มีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ แต่เรื่องหัวใจในวันนี้จะมีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวราศีมีนวันนี้เรื่องงานอย่าตีตนไปก่อนไข้ เวลามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต้องรู้จักใช้โอกาสที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่เงินทองการลงทุนต้องระวังในเรื่องของเอกสารและสัญญา ตรวจสอบให้รอบคอบเสียก่อน สำหรับเรื่องหัวใจในวันนี้ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะ ชาวราศีเมษวันนี้เรื่องงานขำไม่ออกค่ะ มีแต่คนมาขอให้ช่วย แต่ตัวเองกลับไม่มีคนช่วยเลย ที่สำคัญวันนี้ทำอะไรก็ดูไม่ค่อยดี ส่วนเงินทองการลงทุนก็อย่าเหยียบเรือสองแคม ต้องตัดสินใจแล้วค่ะและเรื่องหัวใจในวันนี้มีแต่ความฉาบฉวย คนโสดอย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้มากเกินไป ชาวราศีพฤษภวันนี้เรื่องงานอย่าออกนอกหน้า อย่าออกตัว อย่าชนเองค่ะ ถ้าเลือกได้ให้อยู่เบื้องหลัง ส่วนเงินทองสภาพคล่องก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนหนึ่งไม่ค่อยมีธุรกรรมอะไรมาก สำหรับเรื่องหัวใจมีปัญหาอะไรนั้นก็ให้ค่อยคุยกัน อย่าปล่อยให้ข้ามวันนะคะ คนโสดที่คิดจะมีคู่ให้ลองหาเพื่อนช่วยดูค่ะ ชาวราศีเมถุนวันนี้เรื่องงานมักมีมุมมองและความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ดังนั้นต้องอย่าใจแคบเปิดใจให้กว้าง สำหรับเรื่องเงินทองการลงทุนถือว่าทายดีนะคะ โดยเฉพาะการออกตัวในช่วงแรก แต่เรื่องหัวใจวันนี้ไม่เด่นค่ะ คนโสดไม่มีโชคเรื่องรัก คนมีคู่ระวังจะเกิดเหตุการณ์ที่พลิกผัน ชาวราศีกรกฎวันนี้เรื่องงานเหมาะสำหรับการเปลี่ยนแปลง การมองหาสิ่งใหม่ รวมถึงคนที่ต้องการทำในสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิม เงินทองการลงทุนแนวโน้มนั้นยังไปได้สวยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงแรงอะไรเพิ่มเติม แต่เรื่องหัวใจจะได้รับความสนใจจากคนในนะคะ เอ่อ คนที่สูงวัยกว่านะคะ ชาวราศีสิงห์วันนี้เรื่องงานถือว่าทายดีค่ะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควร อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ แต่เรื่องหัวใจนั้นต้องมีความอดทนอดกลั้น เวลามีปากเสียงก็ให้พูดให้น้อยที่สุด คนโสดก็อย่าหลงตัวเอง สำหรับเรื่องเงินทองวันนี้ก็ไม่เด่น หาเงินยาก เสี่ยงโชคก็ไม่เด่นนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะลงทุนอะไรที่มีขนาดใหญ่ ชาวราศีกันค่ะ วันนี้เรื่องงานเหมาะสำหรับการออกแรง การเดินทาง การทำงานภาคสนาม ซึ่งแนวโน้มดี แต่เงินทองนั้นต้องมีวินัยนะคะ โดยเฉพาะความสม่ำเสมอในการลงทุน สำหรับเรื่องของหัวใจวันนี้ไม่ว่าโสดหรือว่ามีคู่ อย่าไปคาดหวังอะไรในเรื่องของความรักค่ะ ต่อกันด้วยชาวราศีตุลค่ะ วันนี้เรื่องงานนะคะ ภาพรวมนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจทีเดียว มีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะงาน ตัวบุคคล หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือ แต่เงินทองการลงทุนไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ต้องมีการแลกเปลี่ยนหน่อย ส่วนหัวใจวันนี้ให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ วันนี้เรื่องงานมีเกณฑ์ที่ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือเจอกับงานที่ยากลำบาก แต่เรื่องของเงินทองการลงทุนยังไม่ได้รับผลกระทบ สภาพคล่องไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไร และเรื่องหัวใจให้เน้นคนมีคู่ ถ้าได้เจอคนที่ถูกใจก็ให้ลองแสดงออกไปค่ะ ปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนู วันนี้สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพ ส่วนเรื่องงานแค่ทำในสิ่งเดิมให้ดีที่สุดก็พอ ไม่ควรริเริ่มสิ่งใหม่ เงินทองในวันนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำธุรกรรมร่วมกับผู้ใหญ่ถือว่าดี และเรื่องหัวใจค่ะ ไม่ว่ามีคู่หรือคิดมีคู่ จงเป็นผู้ให้ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาแน่นอนค่ะ นี่ก็คำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศีประจำวันนี้นะคะ เข้าไปอ่านกันเพิ่มเติมที่แฟนเพจของเรา Miracle Channel ที วี ค่ะ แจ้งช่องทางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พูดคุยสายสด ศูนย์สอง สี่เก้าหก ศูนย์สี่เก้าสาม และ ศูนย์สอง สี่เก้าหก ศูนย์สี่เก้าสี่ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ พี ดี ค่ะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและข้อความส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก ไม่รอช้านะคะ ไปตอบ เอส เอ็ม เอส คุณผู้ชมกันต่อเลยค่ะ จากคุณเตยนะคะ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองแปด นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที สอนพิเศษเป็นติวเตอร์อยู่นะคะดีไหมคะ
ครับ
ความรักการเงินแล้วก็อยากจะสอบบรรจุเป็นคุณครูค่ะ
ความจริงในสิ่งที่คุณถามเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มดาวอาชีพเดียวกันนั่นแหละนะครับดาวพุธอยู่เรือนงาน นะฐานมหาอุด แต่จริงๆลักษณะการถ้าถามว่าระหว่างบรรจุกับสอนติวเตอร์ผมอยากจะฝากอย่างนี้ถ้าลักษณะอาชีพด้านการเรียนการสอนยิ่งมีการจร มีการเดินทางจะยิ่งสมรูปลองดูนะครับเป็นติวเตอร์ออกไปสอนเด็กๆใช่ตามบ้านนะหรือว่ามีการจรสอนตามสถานศึกษาหรือสถานที่ที่มีความเหมาะสมอย่างเงี้ยสมรูปเลยครับ
รับสอนพิเศษอย่างนี้เนาะ อืม ความรักการเงินค่ะ
ย่างสามสิบเอ็ด ตอนนี้นะครับก็ดาวการเงินเสียอยู่ทั้งคู่และปีนี้งานอาจจะไม่ค่อยดีนะคุณอาจจะมีความลังเลในเรื่องของอาชีพก็ประคับประคองให้ผ่านกันยานี้ไปในแง่ของการทำบุญเสริมก็บริจาคทุนการศึกษามากน้อยตามกำลังครับ
อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณสรายุทธค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งหก เวลา แปดโมงตรงนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่จะได้งานใหม่คะอาจารย์
กรรมะเป็นกาลีก็คงลำบากหน่อยนะครับก็ พูดอยู่เสมอถ้าเป็นทรงนี้อย่าออกก่อนนะ ให้มีสิ่งใหม่รองรับก่อนหนักเป็นเบาครับให้ชีวิตสัตว์ครั้งละสิบเจ็ดตัวนะรอปีปีนี้เกณฑ์เรื่องงานมันไม่ค่อยดีก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเตโชค่ะ เกิดวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม ปี สี่สิบ เวลา สี่นาฬิกายี่สิบสองนาที
อืม
การเรียนจะจบไหม มีโอกาสสอบติดข้าราชการหรือไม่ ความรักดีไหมครับ
ตอนนี้อายุย่างสิบเก้า ก็น่าจะอยู่ในระดับมัธยมหรือเปล่า
อืมขึ้นมหาลัยเนาะ
คือเกณฑ์ จะใช่คือเกณฑ์การเรียนในช่วงที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือช่วงย่างยี่สิบนะผมไม่แน่ใจว่าการสอบที่สำคัญของคุณเนี่ยมันก่อนหรือหลังวันเกิดถ้าเป็นหลังวันเกิดเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็หาโอกาสนะซื้อแก้วน้ำสักสิบห้าลูกหรือว่าสิบห้าใบก็ได้ถวายวัดหลังวันเกิดครับ
นะคะ ความรักดีไหมคะ
ของคุณมีโอกาสได้เจอเจอคนที่มีตำหนินะถ้าได้เจอถือว่าสมรูปถ้าไม่ได้เจอส่วนใหญ่คบหากับใครเสียเปรียบผิดหวังหรือไม่ก็คนรักเอาแต่ใจเราเหนื่อย
ค่ะ อื
จะเป็นทรงนั้นนะครับ
ม นะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณจินดาค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ถามอาจารย์นะคะว่าได้งานไหมคะ ไปสมัครไว้สองแห่ง แล้วก็เรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ไม่ได้บอกบอกไหม
อาทิตย์ บอกค่ะ อาทิตย์ค่ะ
อ๋อโอเคขออภัยครับ ย่างสามสิบหนึ่ง ลักษณะงานใหม่ถ้ามี connection มีคนช่วยแนะนำจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นนะแต่ถามว่าปีนี้ถ้าตั้งใจที่จะหางานก็มีโอกาสได้เพราะกรรมะเป็นอายุหมายถึงชีวิตก็เกี่ยวข้องกันในเรื่องของแวดวงการทำงานลองดูนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าสองที่ที่ว่านั้นยังไม่ได้ลองหาที่ใหม่ที่มี
อืม
connection อาจจะไม่ได้หมายถึงการฝากฝังนะอาจจะหมายถึงถ้าเขารู้วงในว่ารับคน
ค่ะ
นะฮะหรือว่ามีตำแหน่งงานที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับตัวคุณอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
จะเพิ่มโอกาสได้มากขึ้นครับ
การเงินค่ะ
ดาวการเงินอลิเป็นกาลีอยู่นะก็ ทั้งย่างสามสิบเอ็ดและสามสิบสองอ่ะก็จะเตือนปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องช่วงนี้ทำทานกับเด็กเล็กๆครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณแพรวพันธ์เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สามแปด เวลาเกิด สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที การเรียน การเงินความรัก มีโอกาสสอบติดข้าราชการตำรวจไหมคะ
ตอนนี้ย่างยี่สิบเอ็ดนะ เกณฑ์เรื่องการสอบแข่งขันในช่วงรอยต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยไม่ค่อยเด่น
อืม
นะครับก็
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่ให้สอบนะก็ให้ไปสอบเพียงแต่ว่าจะต้องเตรียมความพร้อมแต่ถ้าถามว่าดวงนี้
อืม
ราชการตำรวจหรือแม้กระทั่งในเครื่องแบบแบบราชการทหารก็ ไม่ถึงกับเด่นนะในพื้นชะตากับกลายจะเป็นในลักษณะงานทางศิลป์มากกว่า
ค่ะ อืม
ดนตรีศิลปะการแสดงนะครับหรือแม้กระทั่งที่เป็นตัวเลขก็เป็นพวกงานด้านการเงินครับ
ค่ะ ค่ะ การเงินความรักค่ะ
อย่างความรักจะลงตัวอย่างจริงจัง นะครับก็คือในช่วง ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่นะกำลังจะเข้ายี่สิบสอง เอาจริงๆจังๆเนี่ยผมว่าไม่ต้องรีบสักยี่สิบสามอายุย่าง
ค่ะ
ถึงตรงนั้นเนี่ยจะจะไม่มีเงื่อนไขหรือว่าข้อที่ทำให้เราลำบากใจส่วนเงินทองดวงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าหาเงินได้แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการออม
อืม อืม
พยายามทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธอันนี้ทำได้ตลอดชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สามสี่ นะคะ เวลา สามนาฬิกาตรง การงานการเงินความรักทำอาชีพแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับตัวเองค่ะ
ก็เป็นคนวันพุธกลางคืนนะในทางโหราศาสตร์ อาชีพที่เด่นในพื้นชะตาดาวศุกร์สวยและอยู่เรือนเงินด้วยนะครับดนตรีศิลปะการแสดงของกินสิ่งสวยงาม
ค่ะ อืม อืม
ร้านดอกไม้เสริมสวยเครื่องประดับจิวเวลรี่ gift shop พวกความบันเทิงก็ใช่พวกหนังเกมแต่ไม่ใช่ธุรกิจกลางคืนนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่ะ ตอนค่ะ
แต่ปีนี้ไม่ให้ลงทุนใหญ่แล้วก็ฝากระวังอุบัติเหตุด้วยของคุณเนี่ยไปทำฟันขูดหินปูนแล้วก็ให้ชีวิตสัตว์ครั้งละแปดตัวครับ
ค่ะ ตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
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 จ้า
คุณอะไรคะ
ออนสติค่ะ
ครับ
โอ้ นะคะ ขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
สิบห้าสิงหาสองห้าหนึ่งหนึ่ง แปดโมงยี่สิบห้านาทีวันพฤหัสค่ะ
อันนี้ชื่อไปปรับมาหรือยังครับ
ปรับแล้วค่ะอาจารย์
อืม
จ้า อ้าวตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสี่สิบแปดนะ
ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้จะถามเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องงานค่ะอาจารย์
อืม ทำเสียงอ่อยเลย <laughs>
เอ่อของคุณพอดีเกิดในช่วงคาบเกี่ยวกลางปีนะสิงหากลางกลางสิงหา เอ่อปัจจัยลบ มันมีผลตั้งแต่ ช่วงต้นปีจนถึงสิงหา ช่วงปีนี้งานที่ทำไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำอาชีพอะไร
นวดค่ะ
อ๋อก็ดาวพฤหัสเป็นกาลีนั่นเอง นะ
อ๋อ
อ่าอย่างนี้ ที่ผ่านมา ใช้ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีสี่หกค่ะ
อ่า
อืม
มาตั้งแต่เอาอย่างนี้นะตั้งแต่สิงหาไปปลายปีที่แล้วอ่ะจนถึงช่วงประมาณอ่าไตรมาสสามปีนี้ไม่ค่อยดีเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะก็เรียนให้สบายใจ ว่ามันจะค่อยๆปรับไปในทางที่ดีขึ้นและถ้ามันไม่เด่นในพื้นชะตานะมันยืนระยะไม่ได้หรอกขนาดนี้
อืม
เอาเป็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมันเสียดาวอาชีพมันเสีย
อืม
อ๋อ
นะครับแต่ตอนนี้ผมกลับเป็นห่วงปัญหาสุขภาพคุณด้วยนะ นะครับ
ค่ะ
คุณลงทุนทำนวดแผนโบราณหรือว่าเป็นลูกจ้างเขา
ก็หนู มันมีลูกค้าประจำค่ะพอลูกค้าประจำโทรมาก็จะไป
ไปนวดให้ที่บ้านอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า คือตัว
ค่ะบางทีก็ช่วยเพื่อนที่ร้าน
โอ
อ่าโอเคก็ถือว่าอิสระนะถูกไหมก็เป็นเป็นฟรีแลนซ์
้ หนูเมื่อยขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์
ครับ
อยากนวดทันที
จะคืออย่างนี้
<chuckles>
ยืนยันว่าระยะยาวไปได้เพียงแต่ว่าของคุณเนี่ยมันจะแบบเรื่อยๆ นะไม่ได้หวือหวา
ค่ะ
ของคุณสุขภาพที่ผมเป็นห่วงช่วงนี้นะนวดเขามาเยอะตัวเองอ่ะให้ระวังนะปัญหาพวกไขข้อ พวกกล้ามเนื้อคุณจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
นะต้องต้อง
งั้นงั้น งั้นถ้าหนูช่วงนี้มันคืองานมันน้อยมากเลยก็คืออยากจะทำอย่างอื่น
ดูอะไรไว้
ค้าขายได้ไหมคะ
ขายอะไร จะขายอะไร
ถ้าเป็นอาหาร
ของกินต้องมีการแปรรูป ไม่คืออย่างนี้ถ้าจะหาอะไรเสริมไม่ว่าแต่ไอ้นวดเนี่ยอย่าทิ้งถ้าเขาเรียกไปหรือว่ามีโอกาสได้เจอเจอลูกค้าให้ทำต่อนะเพราะว่าดาวอาชีพมันเสียในช่วงนี้นะครับ ของคุณถ้าทำของกินต้องมีการแปรรูปเช่นหมักดองแช่อิ่มกวนแช่แข็งกระป๋องอะไรพวกนี้แล้วก็มีเงื่อนไขในแง่ของสถานที่
ก็
ก็ไม่ควรอยู่ติดถนนใหญ่
อืม
นะในตลาดตรอกซอกซอยทำเลดีๆพวกนี้พอได้
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าไม่ทำของกิน
ก็เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนเดิมนะถ้าไม่ได้นวดเขาก็เกี่ยวข้องกับพวกยาวิตามินสมุนไพรอะไรเงี้ยเพื่อสุขภาพอ่ะ
เป็น
อันเนี้ยในดวงทำได้
พอดีพอดีงานไม่ค่อยมีหนูก็เลยจะสมัครรับออเดอร์ confirm อะไรของบริษัทอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
อื
confirm อะไรฮะโทรศัพท์ใช้
ม
พวก
วิธี
ที่เขารับสั่งของสินค้าสั่ง
ทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย
อา ก็เป็นคนรับออร์เดอร์ เป็นคน
พอ
confirm ลูกค้า
พอได้ไหมคะอาจารย์
เอ่อคุณอยู่คุณเกิดจังหวัดไหนทุกวันนี้อยู่ที่ไหน
กาญจนบุรีค่ะ
เกิดที่การทำงานที่การ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทที่ว่านั้นมีต่างชาติถือหุ้นไหมครับ
เขาเป็น international อะไรประมาณเนี้ยอยู่ในกรุงเทพ
อ่า โอเคถ้ามี ถ้าถ้ามีต่างชาติก็พอได้ นะถ้าเป็นต่างชาติก็พอได้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้
พอได้
พอได้
แต่ถ้าเป็นตัวแทนประกันนะคะ
ก็ต้องทำกับองค์กรต่างชาติ
อืม
นะไม่ได้ของไทยไม่ดีนะแต่ว่าในดวงอ่ะ
จะต้องเกี่ยว เกี่ยว
แต่ในดวงของคุณเนี่ยต้องทำกับกับที่มีต่างชาติถือหุ้น
ถ้าขายอาหารเป็นพวกส้มตำหรือว่าอะไรเกี่ยวกับของ
คือมันจะต้องมี
กินอะไรต่างชาติได้ไหมคะ
การ ไม่ใช่ฮะถ้าอย่างของกินเมื่อกี้อย่างที่บอกอ่ะมันต้องมีการแปรรูปอ่ะเช่นกล้วยฉาบทุเรียนกวนของหมักดอง
ถ้าเป็นอาหารผัดทำสดๆเหรอคะไม่ได้
ไม่ใช่ก็คือมันก็คือมันไม่ได้มีการแปรรูปอย่างมีนัยยะแค่ทำให้สุกไม่เกี่ยว
อื
นะถ้าแปรรูป
ถ้าถ้าถ้า
ม
ชัดเจนนะอย่างนั้นนะ
อาจารย์คะถ้าเกิดนวดนี่คือมันไปได้เรื่อยๆและอะไรที่คือถ้าหนูไปเรียน ไปเรียนโหราศาสตร์เนี้ย
ที่
หนูจะพออยู่ได้ไหม
ที่คุณพูดมาเนี่ยคุณเชื่อไหมมันก็ดาวพฤหัสเกือบทั้งหมดเลยอะไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องขายขายไปตรงนะเกี่ยวกับสุขภาพที่ทำนวดที่ทำสิ่งที่ผมแนะนำเรื่องของสุขภาพหรือแม้กระทั่งโหราศาสตร์เนี่ยก็คือดาวพฤหัสราชาโชคยืนยันว่าทำได้และในส่วนของการนวดอ่ะคือ ถ้ามันไม่เด่นในพื้นชะตานะ คุณไม่สามารถจะทำเลี้ยงชีพมาได้สิบกว่าปีหรอก นึกออกไหมแต่ว่า
ก็อาจารย์บอกว่าต่อไปสุขมันสุขภาพหนูจะแย่ลง
แต่ว่าคุณเป็นหรือเปล่าที่ผมบอกอ่ะไอ้พวกไขข้อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอ่ะเริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหม
หนูก็เลยจะเปลี่ยน อ่าค่ะหนูแต่หนูก็แก้ไขมาตลอด
เออ
อืม
แต่คือมันแยกส่วนกันนะก็โอเคนะถ้าสมมติว่าในแง่ของอาชีพถ้ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของสุขภาพเพราะของคุณเนี่ย เสาเป็นกาลีในพื้นดวง นะครับก็ก็ ถ้าปรับก็ต้องปรับในหมวดนี้แหละถ้าเรียนโหราศาสตร์ผมก็เชียร์นะ ก็คือดาวดวงเดียวกัน
ค่ะ
ทำได้
แต่มันจะ ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
คือ ไอ้คำว่าไปได้เรื่อยๆเนี่ยอย่ามองว่ามันไม่ดีนะ มันจะมีหลักฐานความมั่นคง
ก็คือ เอาแค่ไม่หยุดก็พอแล้วค่ะ
ก็
หนูขอแค่ให้มีแต่ไม่ต้องหยุดก็คือหนูได้หมุนได้
มันมัน จะคือมันไม่มีอะไรที่ดีทุกปีนึกออกไหมทุกอาชีพแหละที่บอกว่าเด่นเนี่ยบางจังหวะทักษะเคลื่อนทุกอย่างก็เปลี่ยนแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากเรียนโหราศาสตร์อย่างจริงจังผมยืนยันว่าทำได้เพราะมันไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของสุขภาพเหมือนกับการนวด
ใช่ค่ะ
อ่าที่กะ ถ้าเอาอย่างนี้ผมฝากถ้ามีโอกาสเข้ามาเรียนที่กรุงเทพนะ ก็เดี๋ยวผมฝากเบอร์ของทางสมาคมไว้แล้วกันแต่ถ้าไม่มีก็เรียนในจังหวัด ที่คุณอยู่ก็ได้ หาสถาบันที่ดูน่าเชื่อถือหน่อยนะครับ
อาจารย์ อ๋อ
อ่ะผมฝาก
ไอไอไอที่ที่หนูจะเข้าไปนี่คือของอาจารย์ธนากรนะ
อ๋อก็ดีเลยก็เป็นอาจารย์ผมอ่ะอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมก็เป็นอาจารย์ผมอ่ะดีเลยครับ
ทีนี้ ค่ะ
บอกเลยว่าผมบอกบอกว่าผมแนะนำมาก็ได้
หนูต่อไว้ ค่ะอาจารย์
นั่นแหละฮะใช่เลยครับไปเรียนเลยครับ คือมันจะให้ผลมันก็จะให้ผลใกล้เคียงกับอาชีพนวดสิบกว่าปีที่คุณทำได้แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องของสุขภาพไงนึกออกไหม
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ ค่ะมันจะดีขึ้นกว่าหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ต้องย้อนกลับมาในตัวเรา
อืม อืมใช่
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แล้วอุบัติหนูจะมีอุบัติเหตุจะมีอะไรมั้งไหมคะ
ก็ปีนี้ระวังกาลีจี้อังคารอยู่นะครับก็ให้คุณถวายของมีคมแล้วก็ไปทำบุญลงศพ
อ๋อค่ะอันนี้ทำบ่อยๆอยู่ อาจารย์คะไอ้ลัคนาราศีหนูเนี่ย อ่ะมันลัคนากับราศีนี่มันเหมือนกันไหมคะ
เอ่อคืออย่างนี้ครับอย่างลัคนาเนี่ยก็คือต้องคำนวณจากเวลาที่เกิดของคุณเปิดแปดโมงยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
จังหวัดกาญ
กาญจนบุรี
จนบุรีก็ลัคนาราศีสิงห์ นะครับแต่ว่าบางครั้งที่ เวลาผมพยากรณ์คนหมู่มากคนทั้งประเทศเนี่ยผมไม่สามารถจะล่วงรู้เวลาที่เกิดได้ จึงจัดแบ่งราศีตามการโคจรของดาวอาทิตย์เช่น อย่างคนที่เกิดสิบสี่มิถุนาถึงสิบสี่กรกฎาคมเนี่ย คือราศีเมถุนช่วงระยะเวลาดังกล่าวดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมถุน นึกออกไหมฮะอาทิตย์เนี่ยจะจรประมาณสามสิบวันย้ายราศีที
อืม
แล้วอย่างนั้นหนูเนี่ยเวลาอาจารย์พยากรณ์เนี้ยหนูต้องดูดูช่วงไหนคะดูของ
ของหนู ก็คือพอเรา พอเรารู้ข้อมูลที่แท้จริง ว่าเราลัคนาอยู่สิงห์ก็ดูสิงห์ฮะ
อ๋อ
นะครับแต่
อืม
แล้วสิ่งปีนี้เป็นไงคะหลังจากนี้ไปสิ่งเป็นไงคะ
สิงห์ สิงห์ก็ ช่วงปีหน้าเนี่ยราหูจะเข้าวันที่สิบหก
ค่ะ
มกราคม นะครับก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ระวังปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าพฤหัสก็ยังสถิตอยู่ในราศีเกิดจนถึงสิงหาคม นะมันก็มีบวกมีลบแหละตามจังหวะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดาวเป็นเป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเรียนโหราศาสตร์ก็พฤหัสทับลักษณ์อยู่ช่วงนี้เรียนก็ดีนะ
อื
ค่ะหนูจะเข้าไปเรียนนะคะ
ม
เออไปเรียนเลยแล้วบอกว่าดูรายการ
นี่ถ้าเข้ามาก็มกรามางานอาจารย์ด้วยได้เลยเนาะ กิจกรรม
ใช่อ่าถ้าสนใจเนาะคือเดือนมกรา
ไม่สนใจแล้วหนูไปเลยแหละอาจารย์
อ้าวก็เดี๋ยวจะมีดาวย้าย
เดี๋ยวพี่จะรีบไปไหว้ครูด้วยนะคะ
อ๋อดีเลยครับไหว้ครูประมาณเมษาแสดงว่านี่ก็ดูรายการกันมาตลอดนะเนาะของของทางช่องนี้นะ
โอ้หนูดูตั้งแต่อาจารย์จะเจ็ดโมงนู่นนะคะ
โอ้โห
หลายปีแล้ว
โอ้
ยังไม่เกิดนะสิเอาไม่ใช่
หนูยังไม่เกิดค่ะ จริงๆ
โอ้เจ็ดโมงนี้ก็ต้องบอก
ตอนนั้นคุณก้อยคนเดียว
ต้องบอกว่าเจ็ดโมงนี้ตั้งแต่
นานแล้ว
คือ ใช่ต้นต้นปีที่จะถึงนี่เข้า
โอ้หนูยังจำความไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ ก็คือเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะแพรต้นต้นปีหน้าที่โอ้นี่จะเป็นโหนกเป็นแฟนประจำที่ติดตามกันมาก็ขอบคุณนะแล้วก็ไปไปเรียนเลยนะผมผมผมยืนยันว่าคุณเรียนได้
<laughs> อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณเรียนได้
คือหนูจะดูที่หนูถามนี่คือพื้นดวงหนูมันเป็นคนเอาไม่จริงหรือเปล่าหนูกลัวจะเป็นแบบนั้น
ไม่เกี่ยว อยู่ที่เรา
น่ะ
ไม่เกี่ยว
มันอยู่ที่เราเนาะ
อยู่ที่เราคุณขี้เกียจใครบอกว่าคุณขยันเป็นมันจะได้ยังไงไม่เกี่ยว นะแต่คุณคุณคุณเป็นคนไม่ค่อยเอาเปรียบใครอยู่แล้ว
อาการ ใช่ค่ะ
นะคุณใจเป็นพระฤหัสเกรงใจคิดถึงคนอื่น นะก็ตอนนี้ก็ไปดูแลสุขภาพตัวเองนะเพราะว่าดาวเสาร์ในดวงมันเสียแล้วก็
ค่ะ
ปรับอาชีพซะ ปรับอาชีพให้ให้ให้สอดรับกับกับพื้นดวงนะของตัวเอง
อืม เนาะ นะคะ
ก็มีก็มีแค่นี้นะคะ
จ้ะ อ่ะงั้นเดี๋ยววันจันทร์เออไม่ใช่วันจันทร์เดือนมกราคมเดี๋ยวเจอเจอกันนะรับพระเคราะห์ที่ที่ย้ายนะคุณราศีสิงห์โดยตรงด้วย
ค่ะ เนาะ
ค่ะ
นะคะ ก็มีโอกาสมาเจอกันแล้วเดี๋ยวได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะคะ
ครับขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะเนี่ยของขวัญปีใหม่ยังดีขออาจารย์สุขภาพแข็งแรง่แล้วก็อยู่อยู่เป็นกำลังใจพวกเราตลอดไปนะคะ
<laughs> นี
อาสาธุเช่นเดียวกันขอให้
ค่ะ
ค่ะ
คุณสุขภาพแข็งแรงอวยพร
เนาะ
ทีมงานกับน้องแพรด้วยครับ
อุ๊ย <chuckles>
ค่ะให้คุณให้ทีมงานมิราเคิล
จ้า
ค่ะ
คุณมวยคุณแอแล้วก็
โอ้เมื่อคุณแอนนี่
คุณ
โอ้
<laughs> คุณเต
จ้า
ทุกทุกคนนะคะทีม
ค่ะ
จ้า
งานขอให้มีโชคดีตลอดไปเลยค่ะ
โอ๊ยขอบคุณค่
จ้า
ขอบพระคุณ
ะ
ครับ
มากค่ะ
สาธุเจอกันนะคะ
เช่นกัน
ปีใหม่หน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยแฟนรายการมานาน
เดี๋ยวก่อน เจ็ดปีที่แล้วแพรเรียนอยู่เปล่า
หนูยังแบเบาะตัวเล็กๆดูดขวดนมอยู่เลยค่ะอาจารย์
เวอร์ละเวอร์ละ ยังเรียนอยู่มั้งใช่ไหมตอนนั้นจบยังเรียนโทหรือว่าตรีตรีนานนะอ่ะ
ยังเรียน เรียนตรีอยู่ค่ะ นานมากนะคะ บ่งบอกอายุของอาจารย์ทีเดียว
ครับ
นะคะ มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ จากคุณพีค่ะ เกิดวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สามสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ การงานอยู่ต่างถิ่น การเงินสุขภาพปี ห้าเก้า เป็นอย่างไรค่ะ
ก็ปฏิทินตรงกับวันศุกร์ถูกต้องนะครับ ความจริงเนี่ยคำว่าต่างถิ่นยังสำคัญน้อยกว่าในเรื่องของอาชีพที่ทำ
ว่าทำอะไรอยู่
ใช่แต่ว่าปีนี้ระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่หน่อยแล้วกัน นะแต่งานยังมีโอกาสได้ขยับขยายเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่ๆดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่ระวังมีปัญหาแต่คุณจะได้ลาภผลจากบริวาร นะครับสุขภาพไม่ต้องเอาปีห้าเก้าหรอกเอาตลอดชีวิตเนี่ยนะดาวอาทิตย์กับพวกสายตาความดันระบบเลือดนะเหมือนกับท่านเมื่อสักครู่เนี่ยพอดาวเสาร์เสียมันหนีไม่พ้นแต่ละคนจะมีกลุ่มโรคที่แตกต่างกันของคุณก็ระวังในกลุ่มที่ผมบอกซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงถึงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจ
อืม ค่ะ อืม
ตรวจร่างกายเป็นประจำปีละครั้งนะครับ
นะคะ ท่านต่อไปค่ะ คุณเจนจิราค่ะ เกิดวันพุธที่ สามสิบ กันยายน ปี สองสี่ เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีค่ะ
จ้ะ
ความรักการงานการเงินคู่แท้ค่ะ
ปฏิทินตรงกับวัน วันพุธนะครับแต่ในทางโหรเนี่ยตรงกับวันอังคาร
พุธ ค่ะ
คู่แท้อังคารเสาร์คือคู่แตกหัก และปีจรนี้กาลกินีสัมพันธ์ถึงด้วย ระวังมีปัญหาเรื่องความรักถ้ามีอยู่แล้วก็ถือว่าสมรูปในระดับหนึ่งถ้ายังโสดมีเข้ามาดูดีๆเพราะปีนี้มันมีเกณฑ์รักใหม่
อืม
นะครับระวังกระทบความสัมพันธ์กับคนเดิมนะฉะนั้น
ค่ะ อืม
คู่จริงๆควรจะ ของคุณเป็นเงื่อนไขเดียวเลยนะ ลักษณะการคบหาแบบมีระยะห่างจึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
อืม การงานการเงินค่ะ
จ้ะ การงานปีจรย่างสามสิบห้า งานปีจรนี้เรื่อยๆ
อืม
เงินก็กลางๆนะแต่ถ้าเกิดมีปัญหาในแง่ของสภาพคล่องอยู่เนี่ยอันนี้ทิ้งยาวๆนะอาจจะต้องผ่านย่างสามสิบเจ็ดไปแล้วนะจึงจะเบาลงครับ
ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันนะคะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและข้อความที่ต้องการจะถาม ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก นะคะ
ครับ
ไปพักสักครู่ค่ะ
จ้ะ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.